Okay, let's go.
อ่ะไปนะ
ไปค่ะไป
อ่ะเอาแบมครับจากประสบการณ์เราเคยเป็น
ไปไหนครับอืม
trainee มาก่อน
อือฮึครับผม
แล้วพอวันนี้พอมาเรามาเป็น mentor แล้วเห็นน้องๆความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง ภาพในหัวมันกลับมาไหมกับการเป็น trainee
เออแต่มันคนละแบบกันนะครับผมว่าแบบว่าน้องๆเขาตอนนี้เนี่ยอ่ามันเป็นเหมือนกับรายการ survival มากกว่าเนาะแต่ของผมมันแบบว่าเป็น trainee แบบ private หน่อยอะครับผมซึ่งมันก็อีกแบบหนึงครับซึ่งผมว่าสำหรับน้องๆเขาเนี่ยอาจจะแบบว่ากดดันมากกว่าผมด้วยซ้ำครับผมเพราะว่าแบบว่าแบบว่าขนาดแบบคือ
นะฮะ
public เขาได้ดูกันเลยเนาะแล้วก็แบบว่าแบบมันมีการตัดสินใจด้วยอะไรด้วยแล้วก็ต้องแบบมีการพูดตรงไปตรงมาเนี่ยบางทีแบบก็มีน้องๆหลายๆคนอาจจะแบบว่าอาจจะเจ็บนิดนึงก็ได้ครับ
เมื่อเมื่อกี้บนเวทีแบมพูดว่าแบมได้หลายหลายอะไรหลายสิ่งหลายอย่างจากน้องๆมาเหมือนกัน
อืมใช่ครับผมก็หลายๆไอเดียนะครับผมแบบเอ่อจริงๆผมจะเวลาผมทำโชว์หรือทำอะไรผมจะทำให้ตัวเองหรือว่าทำให้อ่าทีม GOT เซเว่น ของผมตลอดใช่ไหมครับผมแต่ว่ารอบเนี้ยถ้ามันมีไอเดียใหม่ๆที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเอาคนที่แบบว่าแบบว่าเราไม่รู้จักเนี่ยแล้วเรามาทำโชว์ให้เขาเนี่ยมันก็น่าจะแบบว่าผมอาจจะแบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยได้ทำมาเหมือนกันครับผมมันผมว่ามันดีกับการพัฒนาตัวของผมเองด้วยอะครับประมาณนั้นครับ
มีดุไหมในรายการอ่ะเราอ่ะ
ยังครับยัง
ยังไม่ได้ดู
อาจจะยังไม่ถึงตอนนั้น
โอ้ย
แล้ว
แบม
มันมันคิด
แบมกังวลไหมด้วยความที่เราคอมเมนต์แบบตรงๆน้องบางคนอาจจะบอกว่ามันกดดันแข่งขันอยู่แล้วพอมาเจอคอมเมนต์มันยิ่งแบบเรียกน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
<laughs> คือไม่ถึงขั้นร้องไห้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแบบก็น้องๆเขาก็ผู้ชายหมดเนาะมันก็ต้องแบบลูกผู้ชายต่อลูกผู้ชายหน่อยนะแต่แบบเออตอนพูดไปผมก็พูดไปก่อนครับผมแต่พูดเสร็จปุ๊บผมก็ถามพี่ย่าแบบเฮ้ยพี่ย่าน้องเขาจะเสียใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็แบบว่าเกรงใจน้องเขา
อ้าว
เออ
บ้างแต่ว่าผมว่ายิ่งพูดอ้อมๆเนี่ยมันยิ่งทำให้
ไม่เข้าใจ
น้องเขาแบบว่าการพัฒนาของเขามันช้าลงซึ่งถ้าเกิดมันเป็นการแข่งขันในรายการตอนนี้เนี่ยมันอาจจะแบบว่าแบบว่า
อืม
speed ไม่ทันจนถึง final อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
แบมมีตัวเลือก
ผมอยากให้พี่ยืนฝั่งนี้มากเลยอะ
เอ้า
เอา
เพราะผมหล่อฝั่งนี้มากกว่า
โอ้
เอาเหรองั้นเดี๋ยวพี่ยืนฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่ไปยืนฝั่งให้แบมเลยถ้าอย่างนั้นน่ะ
ไป ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปฝั่งโน้น
จริงๆเราเรามีสเปค
<coughs> ครับผม
ไม่ได้เออต้องแบบ
ไหมว่าน้องคนไหนเหมาะสมกับการที่จะมาเป็นไอดอล
แบบ
สเปคเหรอครับผมผมว่าจริงๆคือสเปคของผมคือคนที่เขาแบบว่าจริงใจกับสิ่งนี้ครับผมแล้วก็คนที่เขามีเสน่ห์มากกว่าครับเพราะว่าเออเอาจริงๆคนที่เขาหล่อสวยเนี่ยผมว่ามันเยอะเนาะแต่ว่าแล้วก็คนที่ร้องเก่งเต้นเก่งก็เยอะครับผมแต่ว่าคนที่มีเสน่ห์เนี่ยมันไม่ค่อยมีครับซึ่งคนที่มีเสน่ห์จริงๆอ่ะเวลาดูแล้วมันจะไม่เบื่อครับผม
อ่า อืม อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดเขาเก่งและเขารักกับสิ่งที่เขาทำจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เขาดูหล่อเอง
อ่า
get ป่ะครับอ่าครับผม
อ่า get get get
ก็คือเสน่ห์
perform อืมคือเสน่ห์ดึงเสน่ห์ออกมาให้ได้
เสน่ห์ใช่ครับ เสน่ห์มันมันมันเอามาฝึกซ้อมกันไม่ได้ครับพี่มันมันต้อง
อ่าฮะ มาจากตัวเอง
ออกมาตั้งแต่เกิดแล้ว
อ่าฮะ
อืมครับ
performance ของเด็กยุคนี้เป็นไงบ้างคะกับการโชว์
ยุคนี้เราก็ก็ก็ดีนะครับผมก็เออจริงๆผมว่ามันก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากกับเมื่อก่อนนะเพราะว่าจริงๆเราก็ยัง ทั้งผมด้วยทั้ง ก็อต เซเว่น ด้วยเราก็ยังอยู่ในช่วง continue อยู่ครับผมแบบว่าเราแบบว่าไม่ได้หยุดเต้นหยุดร้องไปแล้วเนาะซึ่งผมว่ามันก็เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆผมว่าแบบแบบเราเนี่ยก็แบบก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าแบบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบช้ากับเทรนด์เดี๋ยวนี้มากอะครับผมซึ่งผมว่ามันก็อืมก็ก็ก็รู้สึกยัง
อ่า
enjoy ในโลกสมัยนี้อยู่ครับผม
อ่าเอาฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยฮะสำหรับ
ก็
ของทั้งสิบคน trainee
สู้ๆแล้วกันครับผมแล้วก็มีคนไทยด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อรอบนี้ผมว่าผมอยากให้มันแบบว่ามีความแบบว่าแฟร์มากๆครับผมไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนเนี่ย ผมก็ขอดูความสามารถขอแล้วก็ขอดูเสน่ห์ของแต่ละคนเป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับผมบางทีแบบมันมีน้องๆคนไทยแบบว่าเขามาแล้วแบบว่าแบบเขาแบบว่าแบบเริ่มเต้นเพราะผมด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยแต่แบบพอมาเจอผมครั้งแรกจริงๆแล้วผมพูดสิ่งไม่ดีกับเขาไปเลยอย่างเงี้ยแบบจริงๆก็เกรงใจน้องเขาเหมือนกันมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นสิ่งที่น้องเขาหวังอะอะไรประมาณเนี้ยผมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเอ่อถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันครับผมแล้วก็ถือว่าแบบว่าพวก mentor ผมพวกห้าคนเนี่ยคือเราแคร์น้องทุกคนจริงๆครับเลยแบบว่ายอมที่แบบว่าจะพูดในสิ่งที่ดีไม่ดีสำหรับในแต่ละคนนะครับผมก็อยากให้น้องๆเนี่ยแบบว่าไม่ได้เอาไปแล้วเสียใจอย่างเดียวเอาไปปรับปรุงแล้วก็เอาไปแบบว่าเป็นข้อคิดแล้วกันครับว่าแบบว่าเราอะยังแบบเอ่อบกพร่องตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ยังไงก็ขอให้สู้ๆแล้วกันครับขอให้ได้เดบิวต์ในเจ็ดคนตอน final แล้วกันครับผม
ฝากถึงคนดูทางบ้านนะฮะที่จะติดตามชมรายการเห็น
อ่ะ
คนดูเหรอครับผมอ๋อคนดูก็
รายการ
เขาก็อยู่
ผมว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เก่งกันอยู่แล้วนะเดี๋ยวนี้ผมแบบเนี่ยเห็นไปดู X มาเขาก็เริ่มมีความคิดเห็นกันมาแล้วนะว่าแบบใครนู่นใครนี่ใครนั่นอะไรเงี้ยก็ดูตามภาษาคนไปแบบนี้แหละครับผมดีแล้วครับผมเป็นเอ่อตรงไปตรงมาครับแล้วแล้วก็เอ่อใครที่แบบว่าเอ็นดูหรือว่าใครติ๊กถูกคนไหนเนี่ยก็
อ่า
support น้องๆเขาด้วยละกันครับ
อ่ะแบบ ก็อต เซเว่น comeback แล้วเป็น
ขึ้น stage
อืม
ไงบ้างเป็น
stage
ไฮจอน
เลยแบบเป็น
ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
โอเคขอบคุณมากครับผม
ไงบ้างเออ
ขอบคุณมากครับผมเป็นไงครับชอบเพลงไหมอ่ะ
ชอบ
ได้ฟังกันยัง
เอาเป็นไงบ้างกับการ comeback กันมารวมรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะมันมีความกังวลมาเออแต่ละคนขึ้น stage โชว์ที่ต้องพร้อมกันและต้องเต้นพร้อมกัน
อ่า
เรามีความกังวลไหมในสมาชิก
ทำไมเหรอครับ อ่ากังวลไหมเหรอครับผมเอ่อจริงๆไม่นะครับผมว่ามันเป็นสำหรับตัวผมเนี่ยผมกังวลที่มันเป็นเพลงที่ผมเขียนใช่ไหมครับผมแล้วแบบพอมันกลายมาเป็นเพลง
อ่า
title ครั้งแรกสำหรับผมกับ
อ่า
ก็อต เซเว่น เนี่ยผมก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับเพลงครับว่าแบบว่าหลายๆคนจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการเต้นการอัดเพลงการร้องอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆผมว่าพวกผมมันสิบเอ็ดปีแล้วอะพี่
เป็นมืออาชีพแล้ว
ซึ่งผมว่ามัน enjoy กันมากกว่าเวลาเจ็ดคนเจอกันเนี่ยคือเรียกว่า
อ่า
สามสี่ ปีที่เราทำโซโล่กันมาแบบเราจะมีความอัปเกรด
อ่า
อัปเกรดขึ้น level up
อ่า
แบบว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแค่ไหนพอเจ็ดคนมารวมกันก็เออสติไม่ค่อยดีแบบเนี้ย
อ่า แต่ความเป็นหนึ่งเดียวมันเหมือนมันพร้อมความพร้อมเพรียงมันยังเหมือนเดิมไหมแบมอืม
ใช่ครับผมใช่ครับผมอ๋อผมว่าเหมือนเดิมเลยครับคือแบบเวลาไม่ได้เจอกันนานๆเนี่ยแบบมันก็มีการมาพูดคุยแล้วก็แบบว่าแบบมันก็จะมี
อืม อ่า
process ในการทำงานใช่ไหมครับผมซึ่งมันราบรื่นกันมากๆครับแบบเราไม่ต้องใช้เวลาแบบว่าแบบหนึ่งเดือนสองเดือนเลยพี่แค่
อ่า
สามสี่ วันมันก็ทุกอย่างมันก็จบเสร็จหมดแล้วครับผมซึ่งผมว่ามันเป็นทีมเวิร์กที่เอ่อ มันเป็นทีมเวิร์กที่แบบว่าอ่า represent สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผม
กับเพลงนี้เพื่อนๆในวงว่าไงบ้างแบมแบมเป็นคนเริ่ม
คือจริงๆ มันเป็นเพลงของผมใช่ไหมครับผม
อ่า
ผมอะไม่สามารถโหวตของผมได้ไง
อ่า
ผมก็เลยปล่อยให้เขาโหวตกันครับผม
อ่า
ซึ่งเอ่อจริงๆ คนที่ชอบเพลง Python จริงๆ ก็จะเป็นอ่ายูเกียงกับพี่จินยองครับผม
อ่า
แบบเขาแบบว่าอยากอยากแบบอยาก comeback เพลงนี้มากจริง ๆ อะไรประมาณนี้ครับผม
อืม
ซึ่งก็ก็ก็ชอบแหละครับ มันเลยกลายเป็น title แหละเนาะ <laughs> ครับผม
เพลงนี้มันแรงบันดาลใจมาจากไหนแบบงานการเขียนเพลงนี้ขึ้นมา
จริงๆเอ่อเพลง Python นี่มัน สอง ปีที่แล้วแล้วครับผมผมเขียนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็จริงๆแรงบันดาลใจมันไม่ได้แบบว่ามาจากไหนอะไรมากหรอกครับผมอยากทำเพลงที่แบบว่ามันแบบว่ามีความเป็นแฟชั่น มีความแบบ stylish ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็มีความอ่า dark นิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ dark มากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็คือมันเป็นเพลงที่แบบว่าผมทำแบบไม่เครียดอะครับทำแบบเอาสนุก
อืม
ทำเอา enjoy อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าด้วย enjoy มากๆหรือเปล่าผมเลยแบบมันไม่มีความกดดันกับเพลงเนี้ย มันเลยออกมาแบบว่าทำให้แบบว่า
อ่า
member ชอบด้วยแล้วก็หลายๆคนชอบด้วย
เออหลายคนบอกว่ามันลงตัวมากสำหรับ ก็อตเซเว่นเพลงนี้เพลงที่ปล่อยมา
อืม คือจริงๆผมว่าเอ่อตอนทำอะผมก็แบบว่าไม่ได้คิดนะครับว่าแบบจะทำให้ ก็อตเซเว่น จะทำให้ตัวผมเองจะทำให้ใครผมก็ทำไปก่อนนะครับผมแต่ว่าพอทำออกมาเสร็จแล้วเนี่ยผมก็แบบว่าผมก็คิดตั้งแต่ตอนที่มันออกมาเสร็จแล้วครับว่าแบบเออแบบท่อนแรปท่อนร้องเนี่ยมันเหมาะกับ ก็อตเซเว่น มากๆแล้วผมฟังแต่ละท่อนเนี่ยมันนึกออกครับว่าท่อนไหนเป็นของใครท่อนนี้เป็นของพี่แจ็คสันท่อนนี้เป็นของพี่จินยองท่อนนี้เป็นของพี่เจบีอะไรเงี้ย
อย่าง
เอ่อซึ่งผมก็เลยกักเพลงเนี้ยครับผมมาไว้เอ่อจนถึงตอนนี้แหละครับผม
โอ้โห
มันมีช่วงหนึ่งที่ผมกะว่าจะปล่อยเพลงนี้นะครับผม ก็คือเพลงนี้กับเพลง Sour and Sweet ครับผมมันขึ้นมาคู่กัน แต่ว่าผมมาเลือกเพลง Sour and Sweet เพราะผมรู้สึกว่าเพลง Python เนี่ยมันสามารถเอาเก็บไว้ให้กับ ก็อตเซเว่น ได้ครับผม
เก็บไว้ตั้งสองปีพอมาถึงเวลาปล่อยจริงมันมีการปรับเปลี่ยนไหมจากสองปีที่แล้วเราเขียนไว้มาถึง
ก็มีท่อนแรปสองที่ผมเขียนมาทีหลังครับผมปกติมันจะมีแค่ท่อนแรกและท่อนสองครับผมก็ปล่อยเอาไว้ก่อนครับผมเอ่อผมก็เลยมาเขียนทีหลังเอ่อตอนปล่อยอัลบั้มอันเนี้ยครับผมก็เลยแบบว่าถ้าดูเนื้อเพลงท่อนสองเนี่ยท่อนพี่แจ็คก็จะเป็นเนื้อเพลงที่ผมเขียนเพราะว่าผมนึกถึงพี่แจ็คเลย
อืม อ่า
แล้วก็แบบมีอะไรที่มันเกี่ยวกับ ก็อตเซเว่น แบบว่าคำว่าแบบ Golden Wings อะไร Seven Golden Wings อะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนท่อนแรกก็จะเป็นพี่มาร์คเลยครับเพราะว่าตอนที่พี่มาร์คไปทัวร์ผมก็ถามพี่มาร์คว่าแบบเออแบบตอนอยู่ทัวร์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยผมก็เอาตรงเนี้ยมาเขียนเป็นเนื้อเป็นท่อนแรปอันที่สองให้เขาสองคนไปเลยประมาณนั้นครับ
รู้สึกยังไงกลับมาหลายคนชมว่ากาลเวลาทำอะไรมันไม่ได้ เพราะแต่ละคนคือ
เออ
อืมทำไม
member คือหน้า
ใช่
อ่ะ
เด็ก
ใช่เออ
เป๊ะเหมือนเดิม
หน้าเหมือนสตาร์ไว้
ไป
อ่ะเวลาเราเราแต่งหน้าออกมามันอาจจะดูเหมือนเดิมครับ
อ้าวแบม
แต่ว่า
โอเค
เออ
แต่ว่าถ้าดูจากเอ่อการร้องการเต้นเนี่ยเอ่อท่าที่มันเหนื่อยๆยากๆมันหายไปเยอะมากเลยนะเพราะว่า
เออ
ทำไมอ่ะ
โดนโดนตัดออกเหรอ
มัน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 ลืมหรือว่ามัน
ไม่ไหวกันแล้ว
ไม่ไหวกัน เอาจริงนะ อันนี้ผมไม่ได้พยายามที่จะแบบว่า แบบอะไรมากกับพี่สี่คนนะครับผมแต่เพราะว่าเขาพูดกันเอง
อ่ะ
เออ
อ่า
แต่ว่าผมว่าน้องเล็กสองคนอ่ะ เรายังไหวกัน
อ่ะแล้วแล้วทำไมยี่ทำไม
แต่มันจะมีสี่คนที่เปลี่ยนจากเลขสองเป็นเลขสามแล้ว
อ่า
อ่า
เขาแบบว่าตอนซ้อมเต้นกันก็จะแบบ เอาเอาอันนี้ออกหน่อยเอาอันนั้นออกหน่อย
หน่อยอ่า
เอาอันนู้นอันนี้อะไรสุดท้ายมันก็กลายเป็นไพไพตอนที่ทุกคนเห็นเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ
อ่า อ่า นี่ว่านี่
ก็ถือว่าเป็นโชว์ใหม่
แต่ผมก็ดีนะครับ ก็เหมาะกับเอ่อสิบเอ็ด ปี
อ่า
เหมาะกับวงที่อยู่มา สิบเอ็ด ปี แล้วก็
มีอ่า
เหมาะกับอายุดี <laughs> ประมาณไหนครับผม
ๆอ่าอ่า
เออ
อ่าพูดถึงตารางทัวร์
ตารางทัวร์
เพราะเออเป็นตารางทัวร์
อ่าปี
ทัวร์
จะมีมั้ยจะมีตารางทัวร์สำหรับ
จะมีคอนเสิร์ต
เออ
ก็อตเซเว่น ไหมจะ
มีเกาหลีแล้วเดี๋ยวจะมีมาไทยไหม
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ขอโทษพี่ออกเลย
โอ้เอ่อเอาของเกาหลีเสร็จก่อนได้ไหมครับผมพอดีเราเราเพิ่งเริ่มเอ่อเราเปิดวันเพิ่มที่เกาหลีด้วยครับเป็น สาม วันเนาะแล้วก็เตรียมตัวกันเมื่อวานเนี่ยก่อนที่ผมมา พอเสร็จอ่า music show อันสุดท้ายพวกเราก็เลยไปซ้อมคอนเสิร์ตกันครับผม
อ่า
แล้วผมก็เลยมานี่ <clears throat> เอ่อตอนนี้ผมว่าทุกอย่างพร้อมแล้วครับคอนเสิร์ตเนี่ยเจ็ดคนพร้อมทุกอย่างพร้อม ตอนนี้เหลือเสื้อผ้าครับเพราะว่าเรากำลังแบบว่าอ่าดัดแปลงกันอยู่นิดนึงนะครับผมแล้วก็ เอ่อผมผมว่าผมรู้พวกพี่อยากถามอะไรอยากถามเรื่องราชมังใช่ไหมครับผมแต่แบบ
เข้าไป
เอ่อ
เมื่อไหร่จะถึงเวลาไทยแลนด์
อันนี้ไปถามพี่เจบีดีกว่า
อ่า
ว่าผมไม่อยากบอกเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมโดนดุอีกครับผม
อ๋อ
แต่เมืองไทยมาแน่ใช่ไหมเบม
มีแน่นอน
ไม่รู้
ให้รอ
อ่า
พี่อะร้องอ่ะ
ให้รอนานไหม
เออเดานาน
ให้รอ
อีกนาน
ไหม
นานไหม
ไหมอีกนานไหมอีกนานที่ไป
รอนานไหม
เอ่อรอนานไหมอะไรนะครับผม
ให้รอนานไหม
ต้องรอนานไหม
เอ๊ะรอ
ไม่นานไม่นานดูนะ
อ่าเอ่อยูยูกยอมจะมีอ่า encore คอนเสิร์ตที่ไทยใช่ไหมครับผม
อ่า
แล้วก็สมมุติถ้าเกิดมันจะมีจริงๆนะผมว่าหลายๆคนก็เดากันเก่งอยู่แล้วเนาะก็ลองไปเดากันดูแล้วว่ามันน่าจะออกมาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า
เดี๋ยวมันจะมีมันจะมีสงครามกดบัตรไง ทุกคนก็ต้องเตรียมตัว
โอ้ย
ต้องเตรียมตัว
เก่งกันอยู่แล้วอะ ประสบการณ์เยอะครับ
เออ
อากาเซ่เนี่ย <laughs>
เออ
ไอ้นะ
ราชมัง
จองไว้แล้วใช่ไหม
เราจะมา
ก็คือสองรอบ
เออจอง
จองสถานที่ไว้แล้ว
ยังไม่ได้จองครับเอาจริงๆอืมยังไม่
อ๋อ
พูดจริง
ได้จอง จริง
อ่าแต่ถ้าจัดที่ราชมังแบมก็คือสามารถเครื่องเสียงอะไรเราได้
เออ เออ
เราได้ครับอ่ะสมมุติถ้าเกิดจัดจริงๆผมก็จะเอาทีมที่เคยจัดกับผมเนี่ยมาจัดให้ ก็อตเซเว่น แล้วก็
ก็สบาย
อ่าอ่าถ้าพูดถามว่าเรามีคุยกันไหมมีคุยกันครับ คุยกันเฉยๆนะ
เออ
แค่นี้พอนะครับผมส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือไปถามพี่เจบีครับผมว่าเอ้ยหรือไปถามยูเกียมดีกว่า
อ่าไอ้ถามสองคนนี้
กำลังกำลังจะกลับไทยแล้วไงอืมอืม
อ่า
ประมาณนั้นครับผม
อ่าถามเรื่องพี่แจ็คนิดนึงพี่แจ็คป่วย
พี่แจ็คโอเคอ่าใช่ครับผมแต่ว่าก็คุยกันครับผมสุดท้ายคือพี่แจ็คก็คือโอเคครับผลออกมาก็โชคดีที่พี่แจ็คบอกไม่ได้เป็นอะไรมากครับผมแต่ผมว่าน่าจะ
อ่าเกิดอะไรขึ้น อืม
<clears throat> ว่าเอาจริงๆว่า คืองานเนี่ยมันหนักกับอ่าการ comeback มากผมแบบว่ารายการโชว์ที่ทุกคนไปดูรายการเพลงเนี่ยครับผมคือ เวลาเราอัดเนี่ยเราจะอัดแบบตีสี่ตีห้าหรือว่าอัดแบบเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าครับผมแล้วแบบว่ากว่าเราจะเสร็จงานวัน ทุกรายการโชว์ที่เราไปตั้งแต่ M Countdown ถึง Inkigayo ครับผมพอเราจบรายการเนี่ยเราจะเลยไปซ้อมของคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตต่อครับผมซึ่ง เอ่อ กว่าจะซ้อมคอนเสิร์ตเสร็จมันก็เที่ยงคืนเนาะ แล้วก็รายการก็จะอัดตีห้า เราก็ต้องออกมาแต่งหน้ากันตั้งแต่แบบตีสองตีสามอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งเวลานอนในอาทิตย์เนี้ยมันน้อย
พักผ่อนเนาะ
ผมว่าแบบว่าร่างกายพี่แจ็คสันเขาอาจจะแบบตามไม่ทันมากครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็พักผ่อนทุกอย่าง เอ่อ โอเคครับผม พี่แจ็คสันเขาก็บอกว่าแบบไม่ต้องห่วงมากครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่คอนเสิร์ต
อย่างนี้หมอสั่งเบรกงานไหมครับ
คุณหมอครับผม จริงๆครับไปโรงพยาบาลไหนผมไอแบบเนี้ยผมผมก็ไปเขาบอกว่าต้องเบรกงาน
อ่า
อืม ไม่ว่าจะไปที่ไหนครับแบบเวลาเจอคุณหมอเขาจะบอกว่าห้ามกินนู่นกินนี่กินนั่นห้าม
อ่า
ห้ามทำงานให้พักให้นอนอะไรเงี้ย
แล้วมันทำได้ไหมจริงๆแล้ว
อืม จริง ๆ แล้วทำไม่ได้สักอย่างเลย <laughs> คุณหมอบอกห้ามกินของเผ็ดห้ามกินของเค็มห้ามกินนู่นกินนี่ไม่งั้นมันจะไม่ดีกับคออะไรเงี้ยทำไม่ได้ครับ อืมทำทำหมดเลยครับผม เวลาทำงานมาหนักๆเวลากลับบ้านอ่ะ มันก็ต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆมากับแกล้มเราหน่อยไหมเข้าใจไหมประมาณนั้น
แบมปีนี้จะมีงานซีรีส์ให้ดูกันไหมงานแสดง
ไม่มีครับ
ปีนี้ไม่มีแน่นอน
อืม จริง ๆ คือมีมีเข้ามานะปีเนี้ย แล้วผมมันเป็นมันเป็น มันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่แบบว่าผมอะแบบว่าขอเวลาเขาคิดประมาณ สามสี่ เดือนเลย
อืม
แต่สุดท้ายอะผมไม่ได้รับไปครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบผมยังไม่มั่นใจครับ
อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดผมรับงานนี้เนี่ยปีนี้สุดท้ายผมก็ไม่ได้พักอยู่ดี ผมก็เลยแบบว่าขอเวลา
จะไปทัวร์
ให้กับตัวเองก่อนนะผมไม่มีทัวร์พี่ นี่นี่คืออาการของคนที่
ได้ยินด้วย
พูดเองเออเองนะครับ
คนไทยพูดไปเรื่อย
<laughs> เข้าใจพูดไปเรื่อย
เออ อ่ะ
เพลงไทยเหรอครับผม
เออทวงเพลงไทยมานานแล้วนะเออสามสี่ปีแล้วนะเพลงไทยเรา
อืมคำถามดีนะ เอ่ออยากให้ผมตอบแบบไหนอะ
อยากได้ยิน
ตอบความจริงหรือว่าตอบให้แบบงงๆกัน
เอามันมาอย่าให้งงสิ
อันนี้เป็นแค่ความคิดของผมคนเดียวนะครับผมผมยังไม่ได้คุยกับใครเลย
อ่า อ่า
<coughs> แล้วก็มีเขียนไว้สองสามเพลงแล้ว ก็คือ เอ่อ ผมรู้สึกว่าแบบ เอ่อ การทำงานของผมแบบว่าแบบ อ่ะ ก็อตเซเว่น แล้วก็โซโล่ แล้วก็ ก็อตเซเว่นทัวร์แล้วก็โซโล่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมัน
ไปไป ตัว โล อ่า
มันจะเป็น pattern เดียวกันตลอดเลย ผมเลยอยากลองทำอะไรใหม่ๆครับผม ก็คือในหัวผมคนเดียวเลยนะ
อ่า
ผมอยากลอง ผมอยากลองปล่อยอัลบั้มไทยสักครั้งหนึ่งครับผม แบบว่าทุกเพลงเป็นที่ไทย
นี่เป็นไทยเลย
แล้วผมก็มาโปรโมทที่ไทยอย่างเดียวเลยนะครับผม
เออ
อยากลองดูครับ
ไม่ต้องลองค่ะทำเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับผม
ลองเลย
เขียนไปแล้วสองสามเพลง
<laughs> ลอง ไอ้นะครับผม
ในทัวร์ก็จะได้เห็น
ไอ้ทัวร์ก็จะได้เห็น นี่ทุกคนพูดถึงทัวร์อะไรกันอยู่ <laughs> ผมไม่หลุดนะเดี๋ยวนี้แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะหลุดด้วย
เออ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มี
เพราะเรา
ไม่มีเลยวันนี้
ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มี
แบมไม่หลุดเลยเก่งมาก
ก็มันไม่มีอะไรให้หลุดอะพี่อืมประมาณนั้นครับผมโอเคได้ครับผมขอบคุณมากนะครับ
โอเคขอบคุณครับแบมขอบคุณครับ
โอเคได้ครับ insert ได้ครับโชคดีไม่หลุดอะไรเลย ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
โทรศัพท์ด้วยเย็นวิดีโอ
กล้องนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ครับ
กล้องนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ตรงนี้ด้วยนะ